ผู้ใดมาบ่ได้กินเลย
ทุเรียนหนองคาย บึงกาฬ บึงกาฬ ทุเรียนบึงกาฬ
จักเขาอันบักย่าง
ชมสวนทุเรียน ชมสวนทุเรียน ดูลูกใหญ่มาก
ว่าของเขาคือบ่แซ่บคือ
ดกมากเลยค่ะ
ลูกเพิ่นอยู่
นี่เห็นปะถ้ามันบ่แก่น้ำมันจะเป็นสีน้ำมันนี่
ว้าว
นี่น้ำมันสิออกเขียวๆ นั่นคือซุ่มนั่นมันบ่ตัดแล้วนะ
ต้นหนึ่งก็ 4-5 กิโล
กันเด้ อันนี้มันก็สีใหญ่กว่ากันนี่ ตัวนี้มันก็สีใหญ่ขึ้น
ผู้ใดเป็นผู้
โอ้
ดีมันผู้ขึ้น
แม่น ปิ่งมันสีใหญ่ขึ้นนี่
เออ
นี่ เขาเอิ้นปิ่งมัน
มันเป็นตะเบิงเลยเนาะ
นี่ นู่น นู่นก็ลูกใหญ่ โอ้ เฉพาะต้นนี้มีกี่ลูกนี่
ตัดไปแล้ว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอ้ เหลือเยอะ เหลือเป็น 30 พุ้นน่ะ เยอะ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  มา มา ปู นี่ ว้าว
น้ำมันละปากเจ็บแต่
ไป
เอาออกมาผมนั่งเสียออก
โอ้ย ไปพาปันพ่อใหญ่กินเลยหั่น เอามีดบาด
มันหล่น
แม่น ออกเบิดเลยถ้าไม่เอาออกก็คือ
หล่น โอ้ มันสุกป่ะน่ะ
ตาดอกก็อยู่
สุก นี่ สุก สุก
ตานี่ก็อยู่นี่ เออ ได้กิน โอ้ โชคดีได้กินแล้ว
มันหล่นบ่
มันหล่น
เอามันโหว่าสิมาเนี่ย
เออ มันสิได้ตัดแล้ว เออ มีอยู่ดอก ทยอยได้ตัดแล้วให้แล้ว